โอ๋โชว์Zaaap Channel.
เป็นคลิปแรกของปีเนาะ นะครับมาทำบุญที่วัดนะครับแล้วเดี๋ยวทำบุญเสร็จแล้วก็ ไปหาอะไรกินที่หาดลับพัทยาเนาะ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ มาถึงแล้วทุกคน บาร์ลับหาดลับพัทยานะครับตอนนี้มาถึงก็ว่ายังไม่7 โมงเลยอ่ะมันเปิดประมาณ7 โมงทุกคน นะครับเดี๋ยวเรามาหาซาซิมิกินกันเนาะเป็นหมึกซาซิมินะครับอยากกินปลาหมึกซาซิมิไงไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกินกันบ้างนะฮะ นางก็น่าจะตุยแล้วนะครับน้ำจิ้มน่าจะแซ่บ เว้ยน้ำจิ้มแซ่บติดหวานนะเหมือนน้ำจิ้มไก่อ่ะ คิวซาซิมิน่าจะยาวทุกคน อือหือ ดี ดูสิบรรยากาศ นี่นะครับตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะฮะ นั่งกินบนโขดหินเลยนะฮะ เราได้ซาซิมิแล้วก็ทางร้านเขาแถมแบบ burn มาให้2ชิ้นน่ะเล็กๆอะไรเงี้ย เซตนี้200นะครับแล้วก็มีแบบโชยุกับวาซาบินะครับให้แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ เอาสิมาซิมเบิงพี่น้อง ซาซิมิกี่โมงวะ 7:30นะฮะ ไปพี่น้อง สดมากเด้งมาก ยุยดีอ่ะ โชยุแอบเค็มนะ นี่นะครับ อันนี้ burn อ่ะดี อันนี้ burn ถ้าเขาแถมให้2ชิ้นอ่ะดี แบบเนี้ย อร่อย วาซาบิไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ อยากได้อยู่บอกพี่น้องมาเด้อ สดๆเด้งๆเลยทุกคนนะครับ ดีอ่ะ วาซาบิขึ้นจมูก สดแดงมาก เอาวะ ทุกคนมันคือตาปลาหมึกอ่ะ บาได้ ตาปลาพาม อร่อย โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย อร่อยมาก บรรยากาศดีมาก